สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูหญิง ยุพากลางจันทา เราจะมาเรียนกันเรื่องโครงสร้างของเซลล์ค่ะ โครงสร้างของเซลล์ประกอบไปด้วย สาม ส่วนสำคัญได้แก่ นิวเคลียส มีลักษณะเป็นทรงกลมอยู่กลางเซลล์ ทำหน้าที่ควบคุมกิจกรรมต่างๆของเซลล์ ไซโทพลาซึม มีลักษณะเป็นของเหลวประกอบด้วยออร์แกเนลต่างๆที่ทำหน้าที่แตกต่างกัน และส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ มีโครงสร้างที่ห่อหุ้มไซโทพลาซึม และแสดงขอบเขตของเซลล์ ออร์แกเนลที่พบในเซลล์สัตว์และเซลล์พืชมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ นิวเคลียส มีลักษณะเป็นทรงกลม อยู่บริเวณตรงกลางเซลล์ ทำหน้าที่ในการควบคุมกระบวนการทำงานต่างๆภายในเซลล์ ไรโบโซม เป็นออร์แกเนลที่มีขนาดเล็ก กระจายอยู่ในไซโทพลาซึม ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์โปรตีน เพื่อใช้ประโยชน์ภายในเซลล์ กอลจิบอดี้ เป็นถุงที่เป็นเยื่อบางๆเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ บริเวณส่วนปลายถุงมักโป่งออก ทำหน้าที่ในการเก็บสารที่ร่างแหเอนโดพลาซึมสร้างขึ้น ร่างแหเอนโดพลาซึม มีลักษณะเป็นท่อแบน บางส่วนจะพองออกเป็นถุงเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์โปรตีน มีสองแบบได้แก่แบบผิวเรียบและแบบผิวขรุขระ แวคคิวโอลในเซลล์สัตว์จะมีขนาดเล็กกว่าเซลล์พืช ทำหน้าที่รักษาสมดุลของน้ำในสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวบางชนิด หรือใช้บรรจุอาหารในเซลล์เม็ดเลือดขาวของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ในเซลล์พืชจะทำหน้าที่เก็บสะสมน้ำและสารอื่นๆ ไมโทคอนเดรีย เป็นออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มสองชั้น จะทำหน้าที่เป็นแหล่งพลังงานให้แก่เซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์ ทำหน้าที่ห่อหุ้มเซลล์และควบคุมการผ่านเข้าออกของสารภายในเซลล์ ไลโซโซม ทำหน้าที่ย่อยโมเลกุลของสารอาหารภายในเซลล์ หรือทำลายเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่เซลล์ จะพบได้เฉพาะในเซลล์สัตว์เท่านั้น เซนทริโอล มีลักษณะคล้ายท่อทรงกระบอกสองอันวางตั้งฉากกัน ทำหน้าที่ในการแยกโครมาทิดออกจากกันระหว่างการแบ่งเซลล์ จะพบได้ในเซลล์สัตว์เท่านั้น คลอโรพลาสต์พบได้เฉพาะในเซลล์พืช มีเยื่อหุ้มสองชั้น ภายในมีรงควัตถุที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เรียกว่าคลอโรฟิลล์ ผนังเซลล์เป็นโครงสร้างที่ห่อหุ้มด้านนอกของเซลล์พืช ทำให้เซลล์มีความแข็งแรง และช่วยให้เซลล์คงรูปร่างอยู่ได้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการเรียนเรื่องโครงสร้างของเซลล์ ยังไงก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะ